ตายแล้วหมดเลย
เขียวเขียวเขียวอ่อนอย่างนี้เขียวแล้วก็อ่อน เขียวเข้ม
เป็นสีชมพูเหรอแสงมันมา
สีอะไร
เขียว อ่อน
เราไม่รู้อ่อน
สีเขียวทำยังไงนะคะ
เด็กเขียวเหมือนกัน
เขียวเหมือนกัน
ต้องสั่นเลย
ต้องทำเข้มด้วย ทำอ่อนด้วย เราลืมหมด
ตัว L ตัว L
สีชมพูอะไรอ่ะ
ชนะเนี่ย ชนะแพ้แพ้ แพ้ชนะ
มันสีมันสะท้อนอย่างเงี้ยแสงมันเข้า
แต่ทีนี้
แสงมันเข้ามาเป็นสีเขียวอ่อนเลย เหมือนไอเชียมัน
อะไรเหรอ
ก็ไม่ได้เลย
นี่ อ่ะสู้ตายสู้ตาย ต้องสั่นด้วย
ต้องสั่นด้วย ครับครับ
นี่
มองไม่รู้สีอะไรเนี่ย
นี่ เก่งเก่ง เอาเรือก่อนเอาเรือก่อน
จะไปได้ไงเนี่ยวันนี้
สามคน
เฮ้ยสีพูดดีวะ
เอ้ย เอ้ย
บอกเลยบอกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า นิ้วเดียว
นิ้วเดียว ใส่นิ้วก็ใส่นิ้ว เขาไม่ได้ หานิ้วเขาไม่ได้
ฟัน เธอชนะเธอชนะ
งานเข้า
งานเข้าทีนี้จำไม่ได้
เออใครจะเป็นแชมป์ อ่า อ๋อช่วยเชียร์ช่วยเชียร์ค่ะ อ่าสู้สู้
ห้ามบอกนะห้ามพูด
ตรงนี้นี่นี่นี่มาถือเจ้าเห็นได้สีมาถือ
ถูกไงว่าง
ดีบ้าจีบจีบดีบ้า
นานๆพยายาม
นี่ได้แน่แน่แน่
แอบลงได้นะ
สันมือ
ละ
สันพร้อม
โอ้สั่น
สันสีแล้ว
สันจัง เจ้าถึงเจ้าจะมา
ใครก็ขึ้นเหรอ
หมดท่านได้สันกันเถอะ แล้วเล่นให้โลกยังไหนเขาท่านได้สันเป็นแท่ง
แห้งแล้ว สนุกสนุก เล่นเล่น ไม่เป็นไร เยี่ยมนะ
เอาตัดสิน ลิงลิงเสียแต่ลิงกี่ละ
เอาอีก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 
หนึ่งสองสามอันนี้ใช่ไหม
ค่ะนี่เราเรียนท่ามือนี้ไปแล้วใช่ไหมคะนี่คำว่าช้างนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้ท่ามือนี้ในการทำกิจกรรมเราจะทำเป็นงวงช้างนะคะถ้าคนนี้ทำงวงช้างเมื่อไหร่คนที่อยู่ข้างๆจะต้องทำหูช้าง นะคะ
ดมกาว
ไม่ใช่ดมกาว นะอันนี้นะคะช้างนะ ค่ะ ตอนนี้คือหมู นะคะ คนที่อยู่ข้างๆทำ หมูหมู นี่นะคะ นี่นะ ค่ะ นะ แต่แล้วอันนี้กวางจมูกกวางนะคะ คนที่อยู่ข้างๆให้ทำแบบนี้
ผมจะกล้าจับมัน
เขากวาง
เจี๊ยเขาใส่ระเบิด
นะ ท่านี้คือเป็ดนะคะ คนที่อยู่ข้างๆให้ทำแบบนี้ เอาใหม่นะคะ
เลยไม่รู้เลยทีนี้ เลยไม่รู้เลยทีนี้
เดี๋ยวพอสมมติว่าคนนี้ทำใช่ไหมคะถ้าทำถูกนะเขาชี้ไปที่คนไหนคนนั้นจะต้องทำอย่างนี้ก็ได้จะทำแบบนี้ก็ได้แล้วคนที่อยู่ข้างๆเนี่ยจะต้องทำให้ถูกต้อง
ท่าอะไรก็ได้ใช่ไหม
นะแล้วแต่จะชี้ใครก็ได้
ทำท่าอะไรก็ได้
ไม่ใช่ค่ะสี่ท่าที่คุณวิชาบอกไปค่ะ
ช้างเนี่ยนะ
สี่ห้าสี่ห้า เอาวอมวอมวอม
ถ้าใครผิดคนที่ทำผิดนะคะออกไม่ต้องออกทั้งหมด
เรารีบผิดไวๆไป
ทีนี้
เสียวก้อนมูดหรอก
เดี๋ยวจะลองทำผิดนะคะ ถ้าไม่ผิดอ้อยจะออกคนเดียวคนนี้อยู่เหมือนเดิม นะคะ โอเคนะคะ
สู้
ทีนี้วนอีกรอบ
ช้าง
อาจารย์ อันนี้กลุ่มนี้คือช้างนะคะ นะคะ
ช้างมาเป็น
ค่ะ อ่ะเสร็จ อันนี้คือหมู หมูทำไม่ถูกนะคะอันนี้กวาง นะคะแล้วก็นี้เป็ด ทำห้านิ้วเลยเนาะค่ะคราวนี้คนที่อยู่ข้างๆทำยังไง
ถ้าเป็ดใส่หาง
ข้าง
ช้างใส่หู
ช้างใส่ หู
ใส่ หมูใส่
หมูใส่หู
เป็ดใส่
โอเคนะคะโอเค ตูมมาเล่นได้ไหม มาเดี๋ยวถ่ายให้เอาไหมเล่นไหม เล่นไหม เล่นได้
ขยับพี่ขยับพี่
กว้างๆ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 
ไก่แล้ว
ไก่แล้วเดี๋ยวไก่แล้ว
ชี้ชี้
ชี้
หมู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 ลูกว่างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่รู้ว่าหมูหรือกวาง เออหมูเป็นอย่างนี้
ไปชิมน้ำของ
ไม่ไม่ นึกว่าเอาแค่นี้พอเอาต้องคำใหญ่
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวมัน
ๆมือแคบ
กวางใส่เขาอ่ะ
หมูหมูโอ้ช้างช้าง
หมูไม่ใช่
เป็ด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 
โอเค ชี้เลยค่ะตรงไหนอ่ะ
พยายามจะไม่สบตาโดน
อะไรอ่ะหมู
หมูหมู
หมูช้างไม่เท่ากัน
วางวาง
อาจารย์บอกว่าเอาจริงแล้วค่ะคราวนี้เอาจริงเอาจริง
ยกเลย
เดี๋ยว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 
อยู่
สร้างสร้าง ชี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ขยับขยับของกัน
กวาง เป็ด
เป็ดเป็ดเป็ด
อะไรเป็นหมู
ช้างเจ้าหูใหญ่
ค่ะ
หมูเจ้าหู
ชี้ชี้
วัว
ถ้าเราเรียนกัน
ชี้ชี้ชี้
นะคะ ถ้าคำว่าช้างเราเรียนได้อย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าพอเราทำกิจกรรมเราจะใช้งวงช้าง นะนะคะ ค่ะ แล้วถ้ากวางนะคะก็ใช้เป็น
เป็ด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 
การเป็นกวาง
นี่นี่
สี่แล้วนะคะ คราวนี้
นี่เป็ด
นะคะเราต้องทำอะไรบ้าง
อันนั้นหมู
หมูหมูหมู
หมู
หมูคนที่อยู่ข้าง
จี้แต่เมีย
กวาง กวางอันนี้กวาง ช้าง ช้าง
ช้างคือแบบนี้นะคะ
จี้จี้จี้
กวาง ขอกวาง
จี้
ขอกวางเขา
หมู
หมูนี่
ไม่ต้องตอบให้เรานะ
เป็ด
เป็ด
ลองดูนะคะ
อ้าวอ้าว
ไม่ต้องทำตัวเราทำให้คนที่เราทำงานนะเราจะทดสอบเขานะคะโอเคดูนะคะ
มันเอียงไป
เรื่องเป็นไก่เนี่ย
ไม่ต้องค่ะเราบอกว่าที่ที่
กำลังหาเหลี่ยมอยู่
ชี้เลยค่ะ
ก็มาเสียเดี๋ยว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 
ไหนหลังกูหลอกได้มู
เย้ โอ้หลอดเลยเนี่ย ให้บอกไอ้สั้นเนาะ
อ๋อ
นี่เราโต
ครับ
เปิดเปิดอ่าน มีอะไรอย่างเงี้ย
อบรมแล้วก็จือหนังสือมีก็อ่าน
อ่าน ขอบคุณครั
เรียนหมดทำความเคารพ
บ
ขอบคุณครับคุณครู
เจ้าจะเป็นผู้นำของ